4 เดือน 4 เดือน เดือนที่แรกนี่จะหนักเพราะว่าปลาบ่ทันได้จับขายเนาะ
ครับ ครับ
บ่ทันได้เอาออก
อ๋อ
ตอนนี้มันก็เลี้ยงตัวมันได้ล่ะ
ครับ
เลี้ยงตัวอ้ายก็เอามาเลี้ยงน้องบ่อหนึ่งก็มาเลี้ยงบ่อสองบ่อสามบัด
อืม
ไล่ไปก็โอเคครับ
ครับ ก็คือมันจะ
พออยู่แล้ว
เลี้ยงกันเองอยู่ในนี้
แม่นแม่นแม่น
ใน
แม่น
ฟาร์มปลาเฮานี่
แม่น
บ้านนี้
เลี้ยงโตมันได้
ต้นทุนเฮาใส่เลี้ยงนี่หลายปานใดครับอ้าย
ต่อบ่อบ่
แม่นครับ
ต่อบ่อก็ลูกพันธุ์ปลาประมาณ8,000ประมาณ50,000
ต่อบ่อ
แม่น
บ่อละ50,000 บาท
แม่น
กำไรเฉลี่ยเท่าใดครับอ้าย
ซ้ำกัน 50,000แม่น
ส่ำกัน ก็คือเท่าโตเลย
แม่น
บาทต่อบาท
บาทต่อบาท
โอ้บาทนี้พันธุ์ปลาเฮาไปเอามาแต่ไสครับอ้าย
พอดีมีหมู่อยู่ในอุบลนั่นล่ะอยู่ในเมืองเพิ่นเพาะลูกปลาขายก็เล
อ๋อ
ยไปซื้อนำหมู่
ก็เป็นการอุดหนุน
<laughs>
ทีมงานแม่นบ่ครับ
แม่นแม่นแม่น
คนรู้จัก
คนรู้จักกัน
เพื่อให้มันขับเคลื่อนไปได้เนาะครับเนาะ
แม่นแม่น
ครับผมมาแล้วครับมื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรเด้อครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องบ่าวฉลามจะพามาเบิ่งนะครับบ่อเลี้ยงปลาเข็งนะครับปลาหมอนะครับปลาหมอยักษ์นะครับเพิ่นเลี้ยงสายพันธุ์ใดนะครับเลี้ยงจังใดนะครับแล้วก็ใช้เวลาเลี้ยงโดนปานใดครับเลี้ยงยากเลี้ยงง่ายส่ำใดเนาะก่อนอื่นสิพาไปทำความรู้จักนะครับแล้วก็ไปเรียนรู้กับอ้ายเพิ่นอ้ายครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับอ้าย
ครับชื่อนัทครับ
อายุจักปีแล้วครับ
42แล้วครับ
42 ปีอยู่นี่พิกัดไสครับอ้าย
น้องไอ้โนนสุขสันต์ครับ
บ้านโนนสุขสันต์
ครับ
ตำบลหยังครับ
ตำบลเมืองเดชอำเภอเดชครับ
อำเภอเดช อุดมจังหวัดอุบลเนาะครับเนาะตัวนี้อ้ายกำลังเฮ็ดหยังครับ
ครับ ครับ กำลังสิสูบน้ำออก
สูบน้ำออก
แล้วก็ แมนสิล้างโคลนสิเตรียมบ่อเลี้ยงรุ่นต่อไปนะเบิดแล้ว
อ๋อ ก็คือเฮาเลี้ยงอยู่จังสี่เบิดปีบ่ครับ
แม่นเลี้ยงหมุนเวียน
หมุนเวียนเบิดปีสี่ศาสตร์เลยมีจักบ่อครับทั้งเบิด
หมุนเวียนแม่น มี 4บ่อ
สี่บ่อ
แม่น
พักบ่อไปแล้วหนึ่งบ่อ
แม่น
แล้วก็เหลือตัวนี้จะพักไล่มันจะไล่ขึ้นไปจังสี่บ่ครับอ้าย
ไล่แปลงสีบ่อละเดือน
บ่อละ1 เดือน
แม่นตัวนั้นตุลาพฤศจิกาธันวากำลังตักตัวนี้
ครับผม
แล้วก็มกราก็สิเวียนมากุมภาตัวนั้น
ก็หมุนเวียนเบิดปีสี่ศาสตร์เลย
แม่น แม่น
บ้านนี้อ้ายบ่อนี่เฮาขุดลึกส่ำใดครับ
2 เมตร
2 เมตร
แม่นแล้วก็ชานนี่50 เซนคู่มัน
ชาน
คู่ดินนี่
ครับ
50 เซน
ครับ
แต่ตอนน้อยๆก็ใส่น้ำเครื่องหนึ่งก่อน
ครับ
คันมันใหญ่ขึ้นยังใส่พี่แล้วเต็มพี่
โอ้
เต็มพี่เลย
เพื่อให้เขาได้ออกไปกว้างๆแม่นบ่ครับ
แม่นแม่นออกไปเล่นแม่นสุขภาพมันก็ดี
ครับบ้านนี้เฮาเลี้ยงนี่จักเดือนครับจังสิสามารถเก็บได้ครับเก็บผลผลิตนะครับจับขาย
ตัวนี้เลี้ยง4 เดือน
4 เดือนคือกัน
แม่น
4 เดือนต่อ 1 รุ่นแม่นบ่ครับ
4 เดือนแม่นแม่นครับก็ไล่เลยเดือนละบ่1 2 3 4ก็เวียนกลับมาจังซี่นะ
เบิดปี
เบิดปี
<laughs> ครับผม
<laughs>
ตอนนี้กำลังดูดน้ำออกเนาะครับเนาะบ่อนี่
แม่น
ราคาดีบ่ครับอ้ายเลี้ยงปลา
ก็ไปขายนำตลาดบ้านเฮาเนี่ยดีอยู่ มีโลละ100ละตัวเป็น
โลละ 100เลย
กับปิ้งขายนำแน่
ครับ
ขายง่ายอยู่
อ๋อเลี้ยงง่ายขายง่าย
แม่นแม่น
น้ำเขียวๆจั่งซี้มันบ่เสียบ่ครับอ้าย
บ่มันมีแพลงก์ตอนตัวน้ำแพลงก์ตอน
อ้าว แม่นบ่ครับ
แม่นถ้าน้ำบ่สีนี่มันใส่เลี้ยงปลาบ่ได้ปลาเค็งนี่เลี้ยงบ่ได้เลย
มันจะบ่ใหญ่แม่นบ่ครับ
มันสิบ่มีแพลงก์ตอน
อ๋อ บาดนี้อ้ายบ่อที่ยังบ่ทันได้จับก็มีแม่นบ่ครับ
มีบ่อสุดท้ายบ่อที่สี่
พาย่างไปเบิ่งหน่อยครับอ้าย
มา
โอ้ยจั่งซี้ก็ดีคือกันเนาะครับเนาะ
ตัวนี้รุ่นที่สาม
รุ่นที่3แล้ว
กำลังตัก
เป็นพื้นที่จักไร่ครับใส่เลี้ยงนี่ครับ
อุ้ยตัวนี้บ่
ครับ
งานสองงานประมาณไร่หนึ่ง
ประมาณไร่หนึ่ง
แม่นเฮ็ดน้อยๆแม่น
เฮ็ดหน่อยๆเนาะ โอ้เบิ่งติครับ ตัวนี้เพิ่งให้อาหารไปบ่ครับนี่
แม่นให้อาหารไปมันบ่ค่อยกินดอกคันไปซูนมัน คันไปตักมันมันจะบ่กิน
เอาคือเป็นจั่งซั้นครับอ้าย
มันก็สิลดต้นทุนเฮาเด้เฮาเลี้ยงได้ขนาดล่ะ
อ๋อเฮาก็ไปสูดมันเรื่อยๆบ่ครับ
บ่เฮา คันเฮาเลี้ยงได้4 เดือนเฮาสิตักจังซี่ อาหารเฮาหว่านจังซี่มันสิบ่ค่อยกินเพราะว่าเฮาไปกวนน้ำมัน ใส่อวนตัวนั้นลากเนาะ
อ๋อ ครับ
มันตื่นนั่นล่ะเว้าง่ายๆแม่น
อ๋อมันจะตื่น มันก็จะบ่ค่อยกินอาหาร
แม่น
โอ้ย เคยเลี้ยงใหญ่สุดนี่มันสิได้ประมาณจักขีดครับ
5 ขีดต่อตัว
5 ขีดต่อโต2 โตโล
แม่น แม่น
ปลากิโลกรัมละจักบาทครับ
100 2 ตัว 100
100 ถ้าเฮาแปรรูปเลยครับย่างปิ้งขาย
ก็60 70แม่น
ต่อโต โอ
ถ้า 5 ขีดก็ 70
้กำไรดีเลย กำไรเลยบางเขากินอาหารนี่เปลืองบ่ครับไอ้
เดือนแรกบ่เปลืองเด้เพราะว่าสิใส่ให้เกล็ดอาหารกบหน่อย
เดือนแรก อ๋ออาหารกบหน่อย
ซื้อมาเลย 4 สอบเดือนนั้นเบิดแท้4 สอบ
<laughs> ครับ
<laughs> บ่เหลือ บาดนี้เดือนที่สองก็เปลี่ยนเป็น อาหารเบอร์หนึ่งของปลาดุก
ครับ แล้วบ่อหนึ่งนี่
โปรตีน 30
เฮาเลี้ยงได้จักโตครับ
ตัวนี้ลงไปบ่อละ5,000
บ่อ5,000 โตเลย
แม่น
ลึก2 เมตรกว้างยาว
เฮาคำนวณจังซี่
ครับ
เอาขนาดบ่อคูณแล้วก็หารจำนวนปลา แม่น
ครับผม
100 ตัวต่อ1 ตารางเมตร
100 โตต่อ1 ตารางเมตร
แม่น
ก็สิเฮ็ดให้ปลาได้ไซส์กำลังพอดี
แม่นแม่นมันบ่แออัดเกินไป
บ่ แออัดเกินไป
แม่น
กำลังเจริญเติบโตเลยนะครับเนาะ
แม่นแม่น
ตัวนี้เป็นรุ่นที่ได้จับขายรุ่นต่อไปแม่นบ่ครับไอ้
กำลังจับครับนี่บ่อที่สาม
โอ้กำลังจับ พอจับบ่อนี่หมดปั๊บก็จะเข้ามาบ่อนี่ทันทีเลย
แม่นเขามาบ่อนี่
โอ้ตัวนี้น้ำคือเขียวดีแท้ครับ
ตัวนี้แพลงก์ตอนหลาย
แพลงก์ตอนหลาย
แม่นถ้ามีกินก็ต้องถ่ายออก
อ๋อเฮาต้องทาย
แม่นถ่ายน้ำออก
แต่ละรุ่นเลี้ยง4 เดือนนี่เฮาได้เปลี่ยนน้ำจักเทื่ออยู่บ่ครับแบบว่า
เปลี่ยน เดือนละเทื่อ
ประมาณจั่งใดครับเดือนละเทื่อ
เดือนละเทื่อครับ
ก็คือน้ำเฮาก็จะเปลี่ยนอยู่4 ครั้ง
แม่นครับ
ต่อการเลี้ยงปลาครั้งหนึ่ง
ครับแม่น
บัดเขากินอาหารนี่เฮาหว่านนี่เห็นอาหารลอยนี่เขาสิกินเบิดอยู่บ่ครับ
ก็ถ้าบ่เบิดมันก็จมเป็นน้ำเสียไปแต่ว่าบ่ได้ซีเรียสบ่นี่
ครับ
เพราะว่ามันเริ่มจับขายแล้วนะ ก็หว่านไว้ให้มันเพื่อมันอยากกินให้มันกินนะ
โอ้ยบ่อนจะเป็นบ่อนใหญ่แฮงครับพี่น้อง เป็นบ่อปลาเข็งครับพี่น้อง เฮ็ดมานี่โดนปานใดล่ะครับอ้าย
เข้าเดือนที่4ล่ะ
เดือนที่4ตั้งแต่ขุด
3 เดือนเข้าเดือนที่4แม่น
อันดับแรกนี่อิหยังเฮ็ดให้อยากมาเลี้ยงขุดสาเลี้ยงปลาครับอ้าย
เฮ็ดตะกี้เนาะเฮ็ด ตะกี้เฮ็ดสวนมะเขือเทศเด้อยู่หั่นแม่นเบิด
อ๋อครับ
มันเมื่อยปวดหลังยามยกบาดมันบ่ไหว
ครับ
ก็เลยสิหาแนวเบาๆแฮงเฮ็ดนั่นนะ ก็เลยมาคิดเห็นปลานี่เพิ่นนี่ล่ะ ตะกี้ปลูกเบิดมะเขือเทศแถวนั้น
ครับ
บักพริกมะเขือเทศ
ก็คือเฮาอยากปรับเปลี่ยนตัวนี้ก็เป็นการทดลองตีตลาดเบิ่งเฮ็ดหน่อยๆก่อน
แม่น แม่นแม่นแม่นเฮ็ดน้อยๆ
บัดนี้คิดว่าสิขยายออกไปอีกบ่ครับ
ก็ตอนนี้ก็ยัง อยู่
ต้องรอเบิ่งเพราะว่าตลาดโควิดมันก็ปิดเนาะครับเนาะ
เอาซ้ำนี่ก่อน แม่นตลาดปิดหลายหม่อง ขายนำตลาดบ้านเฮาก็พอได้อยู่
ครับแต่ก็คือ
ก็ถือว่าโอเคนะ
4บ่อนี่ก็คือตอบโจทย์พอได้เลี้ยงครอบครัวได้แล้ว
แม่นแม่นได้แล้ว
แม่นบ่ครับ ถ้าตลาดเปิดหรือบ่มีโรคก็อาจสิขยายขึ้นอีก
แม่นแม่นเบิ่งอนาคต
ตามความต้องการของตลาดเขาเนาะครับเนาะลูกค้า
แม่นแม่น ครับ
อ๋อบัดนี้เฮาเลี้ยงจังซี่ครับอ้ายปลามันเป็นโรคมันป่วยมันเสียบ่ครับตอนเฮาเอาปลามาเลี้ยงครับ
ที่แรกตายหลายบ่อแรกเพราะว่า
สาเหตุหยังครับ
สาเหตุคือน้ำเฮาปรับสภาพน้ำบ่ทันเป็น
น้ำ อ๋อครับ
คือเฮาสูบมาจากบาดาลเฮาก็มาใส่เลย
ตัวนี้
น้ำมัน ค่าน้ำมันเป็นกรด
หลักๆมันจะเป็นน้ำอิหยังครับ
น้ำบาดาลครับ
น้ำบาดาลเป็นซัมเมอร์เฮาสูบขึ้นมาบ่ครับอ้าย
บ่เป็นพลังงานโซลาร์เซลล์เนาะสูบขึ้นมาตะกี้บ่ได้ใส่อันสระพัก
อ๋อโซลาร์เซลล์ ครับ
เร่งเลย
อ๋อเฮาสิเอามาเลี้ยงเลยบ่ได้บ่ครับน้ำบาดาลนี่
<laughs> สูบ บ่ได้น้ำเป็นกรดหลายน้ำบาดาลแม่น
น้ำเป็นกรด บ้านเฮาต้องมีวิธีการจัดการจังไดครับ
ก็ไปพักใส่สระแทนบาดนี้ไปพัก
ประมาณจักกี่วันครับ
สูบใส่ตลอด
เติมไปเรื่อยๆยามเฮาสิใส่เฮาก็ดูดมาใส่เลย
แม่นเติมไปเรื่อยๆสระอยู่หั่น แม่น ต้องใส่ต้องพักน้ำบ่พักบ่ได้เลย
อ๋อ บ่ได้แม่นบ่ครับ
แม่นปลาตายเบิดคันแบบนั้น
อ๋อ พอเฮาพักเฮาก็จังดูดขึ้นมาใส่เรื่อยๆเติมแล้วเอามาใส่ได้เลย
แม่น แม่นใส่ได้เลย
ครับปลาจะบ่มีปัญหาเรื่องตายเลยแม่นบ่ครับบัดนี้
ขอให้ได้พัก บ่มีแล้วตอนนี้บ่มีตายบ่ตายเพราะโตครับ
ครับ
สาแหลกตายหลาย
รอบแรกเฮาบ่ทันฮู้แม่นบ่ครับอ้ายมือใหม่เลยคือกันแม่นบ่ครับ
<laughs> แม่น แม่น มือใหม่เลยใหม่จ๋า
ไม่จ้าเลย อุ้ยเบิ่งดิครับปลาเพิ่นมีแต่รุ่นเก็บ บักใหญ่ๆเลยนะครับรุ่นแขนรุ่นขาเลยบางโตนะครับ บ้านนี้อ้ายครับเฮาเลี้ยงร่วมกันจังซี่สมมุติว่า 5,000 โตจังซี่ มันใหญ่พร้อมกันทุกโตอยู่บ่ครับ
บ่มันแตกใส่
แตกไส้
แม่นมันก็จะแตกใส่
แล้วเฮาจะเฮ็ดจังไดครับหรือขายตาม
ก็คัดใส่
คัดใส่ขาย
ขายแม่น
อ๋อ
ไอ้ลูกค้าบางคนก็มักตัวน้อยเด้
ครับ
อัน4ตัวโลจังซี่เขาก็โทรมาเลยเขา
4 โตโล
เอา4ตัวโลเด้อจัก10โล20โลจังซี่นะ แต่ว่าย่างขายตัวใหญ่นี่ขายง่าย
ครับ
เขามักตัวใหญ่ๆ
มันจะเนื้อมันจะฟูดีกว่าเนาะครับเนาะ
แม่นแม่น เขามักลูกค้ามักปลาย่างนี่สิมักตัวใหญ่ๆ
อ๋อ สิเป็นปลานิ่นก็บ่เป็นเนาะครับเนาะ <laughs> มันใหญ่สิสูสีปลานิ่นแล้วเด้
เออ
<laughs> ปลานิ่นเผานะครับแต่ว่าผักเป็นปลาเข็งหอมห่วยๆแล้วเนาะอ้ายเนาะ
หอมหอมหอมแซ่บหลายยังวะ
โอ้ ครับ มีลูกค้าหลายเกรดหลายไส้
แม่น
นี่ครับพี่น้อง จากที่เฮ็ดแต่อย่างเดียวเนาะอ้ายเนาะมาปรับเปลี่ยน
แม่น
นะครับก็ยังพอไปได้นะครับตลาดเรื่อยๆ
ไปได้
เฮ็ดจังซี่ก็เหมือนกับแบบว่า
ขายง่าย
มันบ่ได้กินทุนเจ้าของนะครับเนาะพอหมดบ่อนี่ก็ไปอีกไปอีก
ตอนนี้ แม่นที่แรกก็หนักอยู่เพราะว่ามันหน่อยหมดเนาะ
ครับ
ไล่มา ก็
อ๋อมันเป็นรุ่นเดียวกันเบิด
บ่1 2 3 4 4 เดือน4 เดือนเดือนที่แรกนี่จะหนักเพราะว่า
ครับ
ปลาบ่ได้จับขายเนาะ
ครับ
บ่ได้เอาออก
อ๋อ
ตอนนี้มันก็เลี้ยงตัวมันได้ล่ะ
ครับ
เลี้ยงตัวอ้ายก็เอามาเลี้ยงน้องบ่อหนึ่งก็มาเลี้ยงบ่อสองบ่อสามบาท
อืม
ไล่ไปก็โอเค
ครับก็คือมันจะ
พออยู่แล้ว
เลี้ยงกันเองอยู่ในนี้
แม่นแม่นแม่น
ใน
แม่น
ฟาร์มปลาเฮานี่
แม่น
บ้านนี้
เลี้ยงตัวมันได้
ต้นทุนเฮาใส่เลี้ยงนี่หลายปานใดครับอ้าย
ต่อบ่อบ่
แม่นครับ
ต่อบ่อก็ลูกพันธุ์ปลาประมาณ 8,000 ประมาณ 50,000
ต่อบ่อ
แม่น
บ่อละ50,000 บาท
แม่น
กำไรเฉลี่ยเท่าใดครับอ้าย
ซ้ำกัน
ซ้ำกัน
50,000แม่น
ก็คือเท่าโตเลย
แม่น
บาทต่อบาท
บาทต่อบาท
โอ้บาทนี้พันธุ์ปลาเฮาไปเอามาแต่ไสครับอ้าย
พอดีมีหมู่อยู่ในอุบลนั่นล่ะอยู่ในเมืองเพิ่นเพาะลูกปลาขายก็เล
อ๋อ
ยไปซื้อนำหมู่
ก็เป็นการอุดหนุน ทีมงานแม่นบ่ครับ
แม่นแม่นแม่น
คนรู้จัก
คนรู้จักกัน
เพื่อให้มันขับเคลื่อนไปได้เนาะครับเนาะ
แม่นแม่น
อู้เบิ่งดิครับปลาเพิ่นสวยงามแฮงแล้วสุดท้ายครับอ้ายมีหยังจะฝากให้สำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงปลาเข็งปลาหมอจังซี่นะครับ
ครับผม ครับก็
มันดีจังไดครับ
ลองเฮ็ดเบิ่งแต่น้อยก่อนก็ได้
อืม
อย่าฟ้าวเฮ็ดหลาย
ครับ
เบิ่งจดข้อมูลมันเนาะว่า ปลาเดือนแรกใส่อาหาร เท่าใด
ครับ
ต้นทุนมัน
ครับผม
อย่าฟ้าวเฮ็ดหลายเฮ็ดจัก1,000 ตัว 2,000 ตัวก็ได้
อืม
ถ้ามั่นใจจังลงมือหนักๆบานก็ค่อยหาตลาดไปนำนะ
ครับ อืม
ที่สำคัญคือตลาด
ครับต้องมีตลาด
แม่นแม่นแม่น
รองรับ เนี่ยจักหน่อย
ครับ
อืมครับผม สุดท้ายนะครับขอจบไปซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เขามารับชมแล้วก็ติดตามผู้ใดสงสัยหยังเดี๋ยวผมสิเอาเบอร์โทรขึ้นไปให้จังโทรมาปรึกษาสอบถามอ้ายเพิ่นก็ได้เนาะครับเนาะอ้ายเนาะ
ครับครับครับ
ยินดีให้คำปรึกษาแม่นบ่ครับอ้าย
ครับครับ
นี่แหละครับอยากลองเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งก็ได้นะครับพี่น้อง พอกันคลิปหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามและก็การให้กำลังใจนะครับขอบคุณครับและขอบคุณอ้ายอีกทีนึงครับผม
ครับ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 สวัสดีครับ
โอ้สุดยอดแฮงครับ